ที่ดินแปลงสวย พร้อมสำหรับสร้างบ้านในฝัน พบกับความสุขที่คุณใฝ่หา ในราคาที่คุณผ่อนได้ ผ่อนตรงกับเจ้าของ ไม่ต้องกู้ธนาคารให้ยุ่งยาก ไม่เช็คเครดิต ติดแบล็คลิสต์ก็ผ่อนได้ ทำเลคุณภาพ โอบล้อมด้วยธรรมชาติและวิวภูเขา เหมาะทั้งสร้างบ้านพักอาศัย หรือบ้านสวนสำหรับครอบครัว บรรยากาศร่มรื่น ลมพัดเย็นสบาย วังชมภูแลนด์ ผ่อน เริ่มต้นที่เดือนละ สามพัน กว่าบาท ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์เพียง สิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากถนนสระบุรีหล่มสัก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร การเดินทางสะดวก ติดถนนสาธารณะทุกแปลง น้ำประปา ไฟฟ้า ถึงหน้าแปลง เอกสารโฉนดครุฑแดง ขายให้ลูกค้าไปแล้วกว่า หกสิบ แปลง นัดดูที่ดินได้ทุกวัน สนใจ โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เก้า หก เก้า ศูนย์ หก